ตัวเลขระดับ สี่พัน เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอ
โอ้ยเป็นไปได้แน่นอนครับ แต่ปีหน้านะครับไม่ใช่ปีนี้ ปัจจัยหลักๆเลยที่เป็นพื้นฐานเลยก็คือภาวะที่จะเกิดดอลลาร์เสื่อมค่า มันยังไม่ได้เกิดแต่มันเริ่มเกิด จะเห็นได้จาก การที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้ทยอยขายบอนด์ออกมา ซึ่งก็ทำให้ bond yield ของสหรัฐอเมริกาในบอนด์สิบปีเนี่ยค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอด เพราะว่าคนก็ไม่กล้าถือยาว เพราะว่ามันจะเสื่อมค่า ไม่ว่าจะเป็นภาพไหนของการบริหารเงินเพื่อลดสภาวะหนี้สินเนี่ยก็ยังเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการขึ้นทองคำในระยะยาวๆ ซึ่งเป็น fundamental ที่สำคัญมากในขณะนี้ครับ เราจะพบได้ว่ากองทุน หรือ hedge fund ต่างๆเนี่ยก็มี buy and sell สลับกันตลอดนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ buy มากกว่า sell อย่างณขณะนี้ที่ทองขึ้นมา หกเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย คนขายก็เยอะกว่าแต่ไม่ได้เยอะกว่าแบบถล่มทลาย คือเป็นการขายแค่ทำกำไรเท่านั้นเอง
โบรกเกอร์ต่างประเทศนี่เขา bullish มากเลยนะคะคุณหมอบางโบรกเกอร์ ยู บี เอส ให้ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย นะคะ Bank of America ล่าสุดนักวิเคราะห์บอกว่าให้ สี่พัน นะคะแต่ว่าเป็น สี่พัน สำหรับ
<laughs>
สองพันยี่สิบหก นะคะตัวเลขระดับ สี่พัน เนี่ยเป็นไปได้ไหมคะคุณหมอ
โอ้ยเป็นไปได้แน่นอนครับ แต่ปีหน้านะครับไม่ใช่ปีนี้ คือต้องบอกว่าทองคำยัง ยังมีปัจจัยเกื้อหนุนเยอะ ปัจจัยหลักๆเลยที่เป็นพื้นฐานเลยก็คือ ภาวะที่จะเกิดดอลลาร์เสื่อมค่า ซึ่งณขณะนี้มันเพิ่งเริ่มเกิด มันยังไม่ได้เกิดแต่มันเริ่มเกิด คือหมายความว่าเสื่อมค่าแล้วก็เสื่อมความน่าศรัทธา ความน่าเชื่อถือ นะครับ เพราะว่า <coughs> แต่ก่อนนี้เราจะเห็นได้ว่า ธนาคารกลางทุกแห่งในประเทศในโลกเลยเนี่ย ถือดอลลาร์เนี่ยมากกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ต แต่ตอนนี้พอร์ตของดอลลาร์ที่ถือเนี่ย ลดลงต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ส่วนใหญ่ก็จะมากองกันแถวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเก็บเป็น reserve ในรูปของ บอนด์สหรัฐอเมริกาหรือค่าเงินดอลลาร์อะไรต่างๆ ดังนั้นตรงนี้ปัจจัยที่เชื่อว่าจะลากยาวไกลมากกว่า สาม ปี ห้า ปีจนสิ้นสุดทรัมป์เลยนะครับ ก็คือ ภาวะหนี้สินของสหรัฐอเมริกาที่ยังมีมหาศาล ซึ่งแน่นอนจะแก้ไม่ตก เพราะว่าอะไร เพราะว่า นโยบายของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยก็ยังเป็นนโยบายการเงินที่ติดลบ เป็นเรียกว่าดุลการค้าก็ยังเป็นติดลบอยู่ แล้วก็การที่ตอนนี้มีภาษีขึ้นมาเก็บเงินได้เยอะก็จริง แต่ในปลายทางก็ยังพบว่ายังติดลบอยู่เยอะขึ้นด้วยซ้ำไป นะครับ นั่นหมายความว่า เอ๊ะ การแก้ปัญหาโดยการขึ้นกำแพงภาษีเนี่ยมันไม่ได้หยุด ในสภาวะของภาวะติดลบทางการค้า มันกลายเป็นว่ายังติดลบเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ แต่แน่นอนเขาเก็บเงินได้มาก แต่ว่าดุลการค้าเขาก็ติดลบเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นโดยองค์รวมแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์ถึงมองว่าโดยภาพรวมหลักเนี่ย ดอลลาร์มันก็ยังต้องเสื่อมค่าอยู่ นะฮะ ซึ่งจะเห็นได้ยังไง จะเห็นได้จาก การที่ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้ทยอยขายบอนด์ออกมา ซึ่งก็ทำให้ bond yield ของสหรัฐอเมริกาในบอนด์สิบปีเนี่ย ค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอด เพราะว่าคนก็ไม่กล้าถือยาว เพราะว่ามันจะเสื่อมค่า นะครับ ทำให้ตอนนี้ ทางรัฐบาลทรัมป์เองก็ตกที่นั่งลำบาก เพราะว่า ขาหนึ่งก็อยากลดดอกเบี้ย แต่ขาหนึ่งก็อยากให้บอนด์เนี่ยขายให้ได้หรือจะทำอย่างไร ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นภาพไหนของการบริหารเงินเพื่อลดสภาวะหนี้สินเนี่ย ก็ยังเป็นสภาวะที่เอื้อต่อการขึ้นทองคำในระยะยาวๆ นะครับ ซึ่งเป็น fundamental ที่สำคัญมากในขณะนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้กลุ่มที่เป็นผู้ซื้อรายใหญ่นะคะ คุณหมอพอจะเห็นสัญญาณไหมคะว่าเขามี action ในจังหวะที่ราคาขึ้นมา new high นี้ยังไงบ้างค่ะ Central Bank พวก อี ที เอฟ หรือว่าพวก Hedge Fund นะคะ ตอนนี้พวก Smart Money เขา action ยังไงกันคะ
เออเราจะเห็นได้ว่าพวก อี ที เอฟ หรือพวกเอ่อเอ่อพวก ธนาคารกลางเนี่ย มีการซื้อเข้าเป็นช่วงๆ แล้วก็ซื้อแบบ ไม่ได้เป็นแบบไล่ซื้อ โดยเฉพาะกองทุน เอส พี ดี อาร์ เราจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะของการซื้อ แล้วก็ขายซื้อก็ขายไประหว่างทางไปเรื่อย ไม่ได้เป็นซื้อขาเดียว บางทีก็ขายออกมาเยอะนะครับซึ่งส่วนหนึ่งของ เอส พี ดี อาร์ ต้องยอมรับว่ากลายเป็นทั้งนักลงทุนระยะสั้นกลางยาวผสมอยู่ในตัวเองหมดเลย แต่ตอนนี้ พอสภาวะมันเกื้อ อย่างที่ผมเรียนแล้วว่า เอส พี ดี อาร์ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซื้อทองเข้าทุกวัน วันจันทร์เนี่ยตันสี่วันอังคารตันสามวันพุธตันเก้าพฤหัสซื้อสี่ตันวันศุกร์ที่แล้วซื้อเก้าตัน เมื่อวานวันจันทร์ยังไม่ได้ซื้อ แต่พูดง่ายๆว่าซื้อติดกัน ห้าหก วันเนี่ย มันหมายถึงเงินเริ่มไหลกลับเข้ามาสู่ทองคำในตลาด อี ที เอฟ แล้วก็กองทุนต่างๆก็เข้าซื้อตาม ดังนั้นตรงนี้มันก็เลยผลักดันทำให้ราคาทองคำในช่วงสามวันนี้ ขึ้นมาถึง หกเจ็ดสิบ เหรียญ นะฮะ แล้วก็พอพ้นระดับตรงนี้ก็กลายเป็นบรรดานักเก็งกำไรก็เข้ามาลุยตาม นะฮะ ดังนั้นตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าทองคำกลายเป็นสินทรัพย์เดียวเลยนะที่ขึ้นมาโดดๆ ทั้งๆที่ตอนนี้ไม่ได้มีข่าวอะไรมากมาย แต่ก็ไม่ได้มีข่าวลบ นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เป็นจังหวะที่ดีที่อ่ะก็ให้ทองคำวิ่งลอด ออกมาได้ ก็ทำให้สัญญาณการซื้อของทองคำชัดเจนมากในทางเทคนิคครับ
แล้วพวก smart money หรือกองทุนที่เขาซื้อมาตั้งแต่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ราคาขึ้นมาสูงๆ แล้วรายย่อยเข้ามาตามแล้วเนี่ย เอ่อ เขามีโอกาสจะขายไหมคะ คุณหมอคะ เราต้องระวังส่วนนี้ไหม
เอ่อสำคัญครับ ตรงนี้เขาก็มีการขายระหว่างทางนะครับ อย่างเช่น เอส พี ดี อาร์ เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้ออย่างเดียว ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาขายแล้วเกือบจะ balance เป็นศูนย์ด้วยซ้ำไป หมายความว่าเขา net buy มาเนี่ยประมาณ หกเจ็ดสิบ ตัน แล้วก็ก็ขาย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 ตามออกมานะฮะ จน balance ของเขาต่ำลงมา ซึ่งตอนนี้ balance ของเขาก็เป็น net buy อยู่ อยู่ส่วนหนึ่งนะครับประมาณร้อยตันถ้านับตั้งแต่ต้นปี ซึ่งก็ถือว่าไม่เยอะ คำตอบก็คือว่าเราจะพบได้ว่ากองทุน หรือ hedge fund ต่างๆเนี่ยก็มี buy and sell สลับกันตลอดนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ buy มากกว่า sell แล้วก็การที่ hold position คือเป็นสถานะ long หรือ buy เนี่ยนะครับ มีมากกว่าโดยตลอด ไม่ไม่ค่อยมีคนขาย อย่างณขณะนี้ที่ทองขึ้นมา หกเจ็ดสิบ เหรียญเนี่ย คนขายก็เยอะกว่าแต่ไม่ได้เยอะกว่าแบบถล่มทลาย คือเป็นการขายแค่ทำกำไรเท่านั้นเอง เหมือนอย่างบ้านเราก็เหมือนกันก็เราพบว่าอย่าง เอ็ม ที เอส Gold เราเป็นโบรกเกอร์แล้วก็เราจะเห็น volume การ sell และ buy เนี่ยเข้ามา ซึ่งปริมาณเยอะจริง sell แต่ไม่ได้ sell แบบ ไม่ได้ sell แบบทิ้งของอ่ะว่างั้นเถอะ sell แบบแค่ทำกำไรแล้วก็ยังมีของอยู่ในมือเนี่ยทุกคนเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ ซึ่งก็เป็นหลักการที่ดีในการลงทุน และแสดงว่านักลงทุนก็ไม่ได้มีใคร sell แบบ panic selling ไม่มีครับ มีแต่ sell แล้วก็พอลงมาสิบเหรียญก็ buy กลับ นะฮะ เป็นลักษณะของ investment ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบทีเดียว แต่ยอมรับว่าช่วงนี้ขายหนักมากครับ
ค่ะ สุดท้ายถ้าเป็นในเชิงของกลยุทธ์นะคะ คุณหมอแนะนำนักลงทุนยังไงคะ คนที่จะ ซื้อทองคำนะคะ คือเห็นจังหวะทองขึ้นเนี่ย จริงๆแล้วนักลงทุนจะรู้สึกอยากซื้อนะคะ เพราะเห็นสัญญาณของการไปต่อนะคะ
<laughs>
แต่ว่าคำถามก็คือ เอ๊ะ มันอาจจะแพงนะสำหรับจุดนี้สำหรับการที่จะเข้าซื้อนะคะ แนะนำยังไงในช่วงจังหวะที่ทองนิวไฮคะคุณหมอ
คือการที่จะเข้าซื้อตอนนี้อย่าไปมองในอดีตนะครับ ให้มองปัจจุบันกับความคาดหวังในอนาคต คือถ้าเราคาดหวังว่าทองมันเป็น แนวโน้มขาขึ้นถ้าเราคิดว่าและเราเชื่อมั่นอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าเราก็ต้องหาจังหวะซื้อ คราวนี้พอหาจังหวะซื้อเนี่ย จังหวะมันก็คือดูว่าการขึ้นของทองคำเนี่ยเราก็ต้องกลับไปหาทางด้านเทคนิคทางกราฟเมื่อกี้นะครับ ว่า แนวรับแนวต้านมันอยู่ตรงไหน นะถ้าถ้าเป็นนักลงทุนที่ต้องการ ซื้อเป็นเบ้าหรือเก็งกำไรแต่ถ้าเป็นนักลงทุนแบบออมแบบเล็กๆน้อยๆนะครับซื้อ เอ่อเพื่อสะสมอย่างนี้ท่านซื้อได้ไปเรื่อยๆเช่นทยอยแบ่งเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ส่วนแล้วก็ทยอยซื้อไป <coughs> เนี่ยครับในกราฟอันนี้ถ้าเราเป็นนักเทคนิคเนี่ยเราก็ไปลากเส้น หาเราเส้นแนวรับข้างล่างเราเห็นแล้วใช่ไหมครับที่มันเป็นลักษณะของ ascending line ขึ้นไปเนี่ย ให้เราลากเส้นคู่ขนานกับเส้นนี้ขึ้นไป แล้วก็เอาเส้นที่เป็นเรียกว่าแนวรับระยะสั้นเนี่ยที่เวลาเราจะเหวี่ยงลงมาเนี่ยเป็นแนวรับที่เราจะเข้าซื้อ ดังนั้นแนวรับระยะสั้นณขณะนี้มันขึ้นกับว่าท่าน รับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับเพราะอันนี้ต้องยอมรับว่านี่คือการลงทุนที่มีความเสี่ยงส่วนหนึ่งคือจะหาจังหวะในการขายทำกำไรและซื้อทำกำไร ดังนั้นจังหวะซื้อในระยะสั้นเนี่ยทองไทยก็จะอยู่บริเวณ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง ห้าหมื่นสามพัน ถ้วนๆเนี่ยนะครับอาจจะเห็นหรือไม่เห็นมันขึ้นกับการเหวี่ยง นะครับแล้วก็เราก็หาจังหวะในการเข้าซื้อโดยการวางคำสั่งซื้อล่วงหน้าได้ไม่จำเป็นต้องเฝ้าเพราะเดี๋ยวนี้ เครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุนเนี่ยมันช่วยเราได้เยอะ คือเราสามารถกำหนดกลยุทธ์ในการซื้อกำหนดกลยุทธ์ในการขายจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับก็ขึ้นกับการบริหารพอร์ตซึ่งตรงนี้จำเป็นที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติม แต่ถ้าเราไม่มีเวลาแล้วก็เป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็ไม่มีเวลาศึกษาเพิ่มเติมแนะนำให้ใช้วิธีการแบบ ดี ซี เอ เช่น เช่น สมมุติว่าท่านมีเงินก้อนที่อยากจะซื้อทองคำสมมุติว่าประมาณสักสองล้านบาท สองล้านบาทเนี่ยท่านอาจจะแบ่งเงินเป็นสิบส่วน ละ สองแสน แล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อทีละหนึ่งส่วน โดยวิธีแบบนี้มันจะมีความปลอดภัยสูง นะครับ อันนี้คือการลงทุนแบบค่อยๆเฉลี่ยเข้าไป สำหรับนักลงทุนหรือคนที่มีเงินไม่เยอะก็ใช้วิธีการออม ซึ่งเราก็แนะนำว่าถ้าท่านเป็นมนุษย์เงินเดือน สมมุติว่าท่านมีเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น ผมก็แนะนำว่าคุณอาจจะเก็บเงินเดือนละ ห้าถึงหกพัน บาท จาก สองหมื่น คือ เงินที่เราคิดว่าจะใช้จ่ายเดือนละ หมื่นห้าพัน เอาอีก ห้าพัน เนี่ยมาซื้อทองคำแล้วซื้อมันทุกวันวันละ สองร้อย บาท เงิน สองร้อย บาทเนี่ยซื้อเดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าพัน นะครับ โดยวิธีนี้ท่านทำไปให้ครบปีเนี่ย ตรงนี้เป็นหลักการออมที่ดีแน่ๆ แล้วก็ถูกต้องแน่ๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่เล้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันได้ในเชิงของวินัยในการเก็บออม แล้วก็ได้ผลแน่นอนดีด้วยในระยะยาว นะฮะ ดังนั้นก็เป็นสองเคส สองกรณี คนที่เงินเยอะก็ใช้วิธีการทยอยเข้าซื้อโดยแบ่งพอร์ต นะฮะ ซึ่งยังมองว่า สิ้นปีก็น่าจะทะลุไปที่ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย หรือทองไทยบริเวณใกล้ๆ ห้าหมื่นห้าพัน แถวๆนั้นได้ครับ